สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ กลับมาอีกครั้งแล้วนะครับกับช่วงส่องคอมเมนต์วันนี้เรามาส่องคอมเมนต์ของชาวโลก หลังสาวไทยล้มยักษ์ใหญ่อย่างสาวจีน 3-2 เซตในศึกวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2022 หลังจากเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับผมก็ได้ลงคลิปแรกไปแล้วนะครับ แต่ก็ยังเห็นเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ย บ่นกันว่าเอ้ยมันยังไม่จุใจเว้ยขออีกได้ไหมอะไรประมาณนั้นนะครับผมนี่ก็ต้องจัดให้เลยนะครับเป็นคลิปที่2แล้วกันนะครับ <laughs> เอาแบบให้อิ่มอกอิ่มใจนานๆเราจะมีความสุขแบบนี้นะครับ <laughs> นานมากแล้วนะครับที่เราเอาชนะทีมจีนได้นะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับก็นู่นน่ะตั้งแต่สมัยปี 2009-2010 นะฮะ ที่สามารถเอาชนะทีมจีนมาได้นะครับแต่ตอนนั้นเนี่ยสู้ในบ้านของเราในประเทศไทยของเรานะครับ เรามีชาวไทยคอยกดดันแล้วก็ให้กำลังใจทีมของเรานะครับแต่ครั้งนี้เราไปสู้แบบอยู่ต่างแดนอ่ะ แต่ก็สามารถเอาชนะทีมจีนได้มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะครับ เอาละครับผมก็ไม่อยากพูดมากทำเพลงนะฮะ เราลองไปฟังความคิดเห็นของเพื่อนๆจากทั่วทุกมุมโลกกันดีกว่านะครับว่าพวกเขาจะคิดเห็นกันยังไงบ้างครับไปลองฟังกันเลย มาที่คอมเมนต์แรกครับ หัวใจพวกเธอดั่งนักสู้และการต่อสู้ของพวกเธอไม่เคยคิดที่จะยอมแพ้แม้จะเจอทีมที่ยากก็ตาม คอมเมนต์ถัดมาครับผมฉันรักทุกสิ่งที่ประเทศไทยกำลังแสดงอยู่ในขณะนี้ game ทั้งหมดของพวกเขาสนุกและยอดเยี่ยมในการรับชม ฉันมีความสุขที่ประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กำลังแสดงให้เห็นว่าพวกเขาเนี่ยมีความแข็งแกร่งในระดับโลกผลงานที่ยอดเยี่ยม ฉันหวังว่าฟิลิปปินส์จะแสดงทักษะเดียวกันและได้รับการยอมรับในไม่ช้า รักมากมายจากฟิลิปปินส์ คอมเมนต์ต่อมากันนะครับผม ชัยชนะอันน่าทึ่งพวกคุณน่าทึ่งมากคุณเล่นดีมากจากนี้ไปไม่ใช่แค่ทีมบราซิลเป็นทีมโปรดหนึ่งเดียวของผมอีกต่อไป แต่ผมจะคอยติดตามดูผลงานของทีมสาวไทยทุกนัด คอมเมนต์ต่อมากันครับผม ว้าว game อะไรกันเนี่ย ไม่ใช่ว่าฉันไม่ชอบทีมจีนนะแต่ฉันชื่นชมทีมไทยมากกว่าเพราะพวกเขาสอนเทคนิคและความคล่องตัวในการเล่นวอลเลย์บอลให้กับผู้เล่นฟิลิปปินส์ส่วนใหญ่ของเรา ทีมของเราส่วนใหญ่ได้รับการฝึกฝนในประเทศไทยและยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะแบ่งปันความสามารถและเทคนิคของตนกับผู้เล่นชาวฟิลิปปินส์ ช่างเป็นชาติที่เสียสละเสียจริง ฟิลิปปินส์และไทยกลายเป็นเพื่อนกันแม้ว่าพวกเขาจะต่อสู้เพื่อชิงตำแหน่งในซี game แต่ในการแข่งขันระดับนานาชาติฉันเชียร์ทีมไทย คอมเมนต์ต่อไปกันนะครับ ทีมไทยเติบโตขึ้นมาก พวกเขาเรียนรู้ที่จะชนะ ไม่ได้เรียนรู้ที่จะแพ้แล้วปลอบโยนตัวเอง คอมเมนต์ถัดมากันครับผม ทีมไทยไม่เคยเล่นโดยไม่มีรอยยิ้ม นั่นเป็นเหตุผลที่ทีมไทยแตกต่างจากทีมอื่นๆในโลก พวกเขาสร้างแนวทางของตัวเองโดยการยิ้มทุกเกม แม้พวกเขาจะเล่นภายใต้ความกดดัน สาวน้อยที่น่าทึ่ง คอมเมนต์ต่อมากันครับผม ทีมไทยนี้คาดเดาไม่ได้ พวกเขาเล่นด้วยหัวใจและจิตวิญญาณ ขอแสดงความนับถือสาวๆ คอมเมนต์ถัดมากันครับ ในขณะที่หลายคนชื่นชมญี่ปุ่นและจีนจากเอเชีย แต่สำหรับฉันรักประเทศไทย พวกเขาเป็นนักรบ พวกเขาเล่นกันหนัก รักทีมไทย เป็นเต็งในเอเชียตลอดกาล คอมเมนต์ต่อมากันครับผม ทีมไทยน่าชมมาก ผมไม่แปลกใจกับผลงานของพวกเขาเลย พวกเขาพัฒนาขึ้นในทุกทัวร์นาเมนต์ อดใจรอดูแมตช์อื่นไม่ไหวแล้ว คอมเมนต์ต่อไปกันครับผม เป็นไปไม่ได้ที่จะไม่เชียร์ทีมไทย ร่าเริงมาก ถ่ายทอดบรรยากาศได้เยี่ยม และเหนือสิ่งอื่นใด พวกเขาเล่นได้ดีเกินไป คอมเมนต์ต่อมาครับ นอนเศร้ากับความพ่ายแพ้ของทีมบราซิล และตื่นขึ้นมาอย่างมีความสุขกับชัยชนะของทีมไทย ยินดีกับชัยชนะครั้งสำคัญครั้งนี้ ดีใจจริงๆ เพราะรักทีมชาติไทย คอมเมนต์ต่อไปกันครับผม ผู้เล่นสวย ปราดเปรียว แนวรับที่ยอดเยี่ยม การจ่ายบอลดี การโจมตีที่ทำได้อย่างอัศจรรย์ การสกัดกั้นอย่างโดดเด่น แม้จะเตี้ยกว่าก็ตาม เล่นเร็ว น่าดู ไทยแลนเดีย ช่วยชีวิตวอลเลย์บอลที่สวยงามให้กับเอเชียได้ คอมเมนต์ต่อไปกันครับ ทีมไทยน่าเหลือเชื่อนะ พวกเขาเล่นด้วยจิตวิญญาณที่ดี หลังแพ้รวด 2 เซต และชนะ 2 เซตที่เหลือ เอาชนะจีนทีมชาติที่ 2 ของ FIVB หวังว่าพวกเขาจะเป็นหนึ่งใน 6 ทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2022 สู้ๆนะสาวไทย คุณวิเศษมาก คอมเมนต์ต่อไปกันนะครับ สนุกกับการดูทีมไทย พวกเขากำลังเล่นด้วยใจในกีฬานี้ ฉันหวังว่าพวกเขาจะเป็นผู้ชนะเลิศ คอมเมนต์ต่อมากันครับผม ฉันค่อนข้างแน่ใจว่าทุกสายตาจับจ้องมาที่ทีมไทย หลังจากที่พวกเธอสังหารมังกร ทีมที่แข็งแกร่งทั้งหมดจะจับตาดูพวกเธอ พวกเธอเป็นทีมที่แข็งแกร่ง มีพลัง มีทีมเวิร์กที่ดี และพวกเธอมีแฟนๆ ฉันหวังว่าจะได้เห็นทีมไทยเอาชนะมากกว่านี้ พวกเธอเป็นทีมเอเชียที่ฉันชื่นชอบมาหลายปีแล้ว คอมเมนต์ต่อไปกันครับ พวกเราชาวบราซิลดูเกม และดีใจกับชัยชนะของทีมไทย เราหวังให้คุณไปถึงสถานที่ในฝันในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก คอมเมนต์ต่อไปกันครับ ผมชอบทีมไทยมาโดยตลอด ทุกครั้งที่พวกเขาทำแต้ม พวกเขาจะยิ้ม ไม่ว่าพวกเขาจะแพ้เกมหรือไม่ก็ตาม เห็นการเติบโตขึ้นเลยดีใจจัง ฉันหวังว่าประเทศไทยจะพบกับบราซิล ฉันชอบที่จะเห็นทีมโปรดของฉันเล่นด้วยกัน คอมเมนต์ต่อไปกันครับ ติดตามทีมไทยบนโซเชียลเน็ตเวิร์กมามากกว่า 4 ปีแล้ว นั่นนี้น่าเหลือเชื่อมาก ยินดีด้วยจากสาธารณรัฐโดมินิกัน คอมเมนต์ต่อมากันครับผม ว้าว แท้จริงการป้องกันของไทยนั้นงดงามมาก ประเทศไทยยังสามารถเอาชนะสหรัฐอเมริกา ได้ด้วยความมั่นคงนี้ ส่งความรักจากตุรกี คอมเมนต์ต่อไปกันครับผม นักตบรุ่นใหม่ของไทยทีมนี้ ได้พิสูจน์แล้วว่าเป็นทีมระดับโลก คาดหวังมากขึ้นจากพวกเขาในอนาคต คอมเมนต์ต่อมา มันเป็นหนึ่งในแมตช์ที่ดีที่สุดที่ฉันเคยดู ผู้ชมชาวตุรกีมีความสุขที่ได้อยู่เคียงข้างไทย พวกเธอไม่เคยยอมแพ้ และพวกเธอก็ชนะ คอมเมนต์ต่อมากันครับ ฉันไม่มีอะไรนอกจากการยกย่องสาวไทยเหล่านี้ โดยการเอาชนะคู่แข่งในทวีปของพวกเขา ตอนนี้พวกเขาพร้อมที่จะกลายเป็นมหาอำนาจของโลก จากอิหร่านด้วยรักและเคารพ คอมเมนต์ต่อไปกันครับ ทุกเกมของทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยในลีกนี้ให้ความบันเทิงในการรับชมมาโดยตลอด แต่นี่ยังไม่ได้อธิบายทั้งหมดของพวกเธอ ความสามารถและทักษะ วินัย ความเชื่อมั่นและจิตวิญญาณ ทุกสิ่งทำให้พวกเธอได้ผลลัพธ์ที่ต้องการ คอมเมนต์ถัดมากันครับผม การเข้ามาของอัชราพรทำให้พวกเขาได้รับชัยชนะ เมื่อเธอเล่นในเซตที่ 4 และ 5 ระบบทีมมันแตกต่างออกไป คอมเมนต์ต่อไปกันครับ นี่คือแมตช์ที่ดีที่สุดที่ฉันเคยเห็นในทัวร์นาเมนต์นี้ วอลเลย์บอลเอเชียนั้นมีประสิทธิภาพและรวดเร็วมาก คอมเมนต์ต่อมากันครับ ไปลองฟังกันเลย ตระหนักว่าประเทศไทยพัฒนาขึ้นมาก และตอนนี้กำลังมุ่งสู่การเป็นทีมที่โดดเด่นในวอลเลย์บอลนานาชาติ คอมเมนต์ต่อไปครับ ไปลองฟังกันดูเลยครับ คุณสามารถเห็นความทุ่มเทและความตั้งใจของทีมไทยได้อย่างแท้จริง ฉันไม่ได้คาดหวังว่าจีนจะแพ้ แต่ฉันรักทั้งสองทีมนะ คอมเมนต์ถัดมากันครับผม สนุกกับเกมจริงๆ ขอบคุณทั้งสองทีมที่เล่นด้วยจิตวิญญาณของคุณ โดยเฉพาะทีมไทย ฉันภูมิใจในตัวพวกคุณมาก คอมเมนต์ถัดมากันครับ มันไม่ใช่ปาฏิหาริย์ มันคือตำนาน คอมเมนต์ต่อไปกันครับผม ฉันคิดว่าทีมไทยจะยังคงทำให้โลกต้องช็อกต่อไป ครั้งแล้วครั้งเล่า ฉันภูมิใจในตัวคุณมาก พวกคุณเล่นได้น่าประทับใจมาก คอมเมนต์ต่อไปกันครับ แมตช์นี้ทำให้ฉันแทบบ้า ฉันไม่แปลกใจเลยว่าทำไมทีมไทยถึงเป็นผู้เล่นที่น่าทึ่ง คอมเมนต์ถัดไปกันครับ ลูกกลมๆ อะไรก็เป็นไปได้ ทีมไทยเพิ่งพิสูจน์ได้ถูกต้องอีกครั้ง ภูมิใจในตัวคุณสาวๆ คอมเมนต์ต่อมากันครับ เล่นได้อย่างสุดหัวใจ พรพันธ์เซตเตอร์สุดปัง คอมเมนต์ต่อมากันครับ ไม่เคยผิดหวังกับทีมชาติไทย แต่ละเซตจะชนะไทยได้ไม่ง่ายเลย คอมเมนต์ต่อมากันครับผม สิ่งที่น่าประทับใจมากคือ ทีมไทยกลับมาจากการแพ้ 2 เซต 25-13 และ 25-14 ซึ่งกดดันพวกเธอมาก แต่พวกเธอก็ทำได้ ยินดีกับพวกเธอด้วย และก็มาถึงคอมเมนต์สุดท้ายกันแล้วนะครับผม ไปลองฟังกันเลยนะครับ ผู้หญิงเหล่านี้มีสปิริตสูง คุณจะอดไม่ได้ที่จะเชียร์พวกเธอ พวกเธอเล่นเกมที่น่าตื่นตาตื่นใจ การป้องกันที่ยอดเยี่ยม และความแข็งแกร่งทางจิตใจที่ดียิ่งขึ้นไปอีก จากนี้ไปฉันจะเชียร์พวกเธอต่อไป ยินดีด้วยกับประเทศไทย ก็จบไปแล้วนะครับกับการส่องคอมเมนต์ของชาวโลกนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับคอมเมนต์เหล่านี้นะฮะเรียกได้ว่าโอ้โห อิ่มอกอิ่มใจนะครับที่เขามาเชียร์แล้วก็ให้กำลังใจเต็มที่ครับโอ้ ล้มยักษ์ได้นะ <laughs> อันดับ2ของโลกนะครับไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่าจะมีวันนี้นะฮะเฮ้ย มีความสุขครับผม นะก็รอติดตามชมกันต่อไปนะครับว่าในคลิปต่อๆไปเนี่ยผมจะทำคลิปของคอมเมนต์ประเทศอะไรผมว่าจะลองไปหาคอมเมนต์ของชาวจีนดูนะ ว่าเขาจะคิดเห็นกันยังไงบ้างในการแพ้ไทยนะครับถ้าหาได้เนาะโอเคคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับหรืออยากให้ทำคลิปอะไรต่อไปคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยวันนี้ก็คงคลิปนี้ก็คงจบไปเพียงเท่านี้แล้วก็เอาไปเจอกันในคลิปหน้าๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งช่องนี้ด้วยนะครับเจอกันครับ